สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้ายนะคะ ก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2567 กับทุกท่านนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจ สมดังใจปรารถนาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่บัวร้อนซ่อนรักร้ายค่ะ บัวร้อนซ่อนรักร้ายตอนที่ 7 สิ่งที่ซ่อนอยู่ ปัดแมคคารีเด็กหนุ่มวัย 18 ปี บุตรชายคนเล็กของพอลแมคคารีเลื่อนรถออกจากลานจอดรถของสนามบินแห่งนี้อย่างช้าๆ การที่ผ่านสิ่งแย่ๆมาตลอดทั้งปีมานี้ทำให้เด็กหนุ่มผู้นี้กลับกลายเป็นคนที่เติบโตเกินวัยกับคนในวัยเดียวกันจนได้เขาต้องรับผิดชอบงานในบริษัทของบิดาในฐานะพนักงานคนหนึ่งเทียบเท่ากับผู้บริหารคนอื่นๆ แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับหุ้นส่วนที่ไม่พอใจอีกหลายคนก็ตามที แต่ตอนนี้พอแมคคารีนั้นไม่มีทางให้เลือกมากนักกับสภาพความย่ำแย่ทางธุรกิจ ตอนนี้ปัดก็ทำงานได้ดีทีเดียว เขาเรียนรู้ได้เร็วมากทั้งฉลาดหลักแหลมมองการไกลได้ชัดเจน กว่าหุ้นส่วนอาวุโสบางคนเสียอีกเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้เขาหนักใจเท่ากับการที่ได้ยินคำพูดหยาบคายจากแม่เพื่อนสนิทของพี่สาวของเขาคนนี้ คิดจะลืมเขางั้นเหรอ ปฏิมานั้นทำให้เขาอารมณ์เสียได้ง่ายที่สุด นึกว่าไปอยู่ไกลขนาดนั้นแล้ว หล่อนจะไม่หวนกลับมาสร้างความหงุดหงิดให้กับเขาได้อีก แต่การที่พี่สาวของเขาฟื้นขึ้นมานั้นทำให้หล่อนกลับมาอีกจนได้ ทำให้ปัดโกรธจัดในงานเลี้ยง ลากหล่อนไปลงโทษในห้องหนังสือก่อนจะบังคับให้หล่อนรับปากเรื่องจะเลิกตอแยกับพี่สาวของเขา แต่ดูเหมือนมันไม่ได้ผลนักจากการที่หล่อนกล้าท้าทายเขาด้วยคำพูด มันทำให้เขาสติหลุดได้ง่ายที่สุด ปัดครุ่นคิดอย่างรำคาญอยู่ลึกๆ เขาหงุดหงิดที่ได้เห็นน้ำตาจากหญิงสาวที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นร่างบางนั้นมองเขาราวกับเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ให้รู้ไปว่าปฏิมาจะกล้าขัดใจเขาอีกเขาอดโมโหไม่ได้ ทั้งที่หล่อนมีคู่หมายอยู่แล้ว เป็นถึงอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยที่เขาเรียนอยู่นั่น ไหนจะพี่เขยของหล่อนที่เคยเป็นแฟนเก่าของหล่อนตั้งหลายปีมาแล้วอีกนั่นล่ะ เขารู้ว่าปฏิมาคบหากับหมอนั่นจนกระทั่งมีความผิดพลาดเกิดขึ้น หมอนั่นได้กับพี่สาวของหล่อนเอง เรื่องนี้มีไม่กี่คนที่รู้ดีว่า เป็นเพราะปริยากรหรือหยกพี่สาวของปฏิมานั้น เป็นคนตั้งใจที่จะแย่งแฟนน้องสาวให้ได้และก็ทำสำเร็จจนได้ ปฏิมาตั้งใจไปเรียนต่อถึงเลสเตอร์ก็เพื่อเรื่องนี้ หนำซ้ำยังรับมั่นกับคนที่บิดาอยากได้เป็นเขยนั้นอย่างง่ายดายที่สุดอีกด้วย แม้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเขา แต่ปัดนั้นกลับสลัดมันออกจากหัวไม่ได้เลยนี่สิ เขารำคาญปฏิมาจะแย่อยู่แล้วถ้าหล่อนไม่มาเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนั่นเขาก็คงไม่ได้ใส่ใจหล่อนสักนิดเขามัวแต่คิดจนแทบลืมวัตถุประสงค์เดิมไปเสียสนิทชายหนุ่มพุ่งรถออกนอกเส้นทางไปในที่สุดก่อนจะโทรหามารดาเรื่องการกลับบ้าน ผมจะไปหาพี่แป้งเลยนะคะแม่ขี้เกียจขับรถกลับบ้าน อ้าวไหนว่าจะแวะไปหาคุณแพทก่อนละลูกคุณแพทก็อยากไปด้วยนี่นาหมู่นี้เขาเครียดแม่อยากให้เขาได้พักผ่อนบ้าง ไม่ละฮะถ้าอาแพทว่างคงไปหาเราที่โน่นเอง ช่วงนี้งานหนักเกินไปแล้วผมอยากพักผ่อนบ้างนี่ฮะถ้าแม่กับพ่อก็รีบตามมาพรุ่งนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมให้ลำดวนจัดเสื้อผ้ามาเผื่อผมด้วยสัก 2-3 ชุด เขาบอกมารดาอย่างนั้นก่อนจะตัดการสนทนาในที่สุดมุ่งหน้าสู่หัวหินไปยังบ้านพักต่างอากาศของครอบครัวหลังจากส่งปฏิมาที่สนามบินแล้ว ปัดรู้สึกว่าความคิดของเขาไม่ค่อยเล่นเอาเสียเลยนี่สิมันเหมือนมีอะไรแฝงซ่อนอยู่ในใจลึกๆไม่รู้สิแต่ตอนนี้เขายังไม่อยากจะคิด หากแต่ก็ได้รู้สึกถึงความกระหายอยากในริมฝีปากอิ่มๆคู่นั้นที่จริงแล้วเขาคิดว่าเขาคงอดกลั้นไว้ไม่ได้แน่คืนอยู่แม่ใกล้ตัวแสบนั่นสักวันเขาต้องลากหล่อนขึ้นเตียงแน่ๆเขาอดจะกังวลไม่ได้กับสิ่งที่อยู่ในหัวนั่นสาบานได้ว่านี่เป็นความคิดของหนุ่มวัย18 ปีเขาอดจะยิ้มกับตัวเองไม่ได้บางทีเขาอาจจะโตเร็วเกินไปก็ได้ รถเลื่อนเข้าไปจอดที่บริเวณหน้าบ้านพักตากอากาศเขาเดินลงมาอยู่หน้าบันได อ้าวปัดไหนนายว่าจะมาพรุ่งนี้ไงล่ะเสียงเคลวินทักขึ้นตรงแนวระเบียง ผมขี้เกียจกลับบ้านพี่แป้งล่ะ เพิ่งอิ่มข้าวเลยไปเดินเล่นแถวสระว่ายน้ำแล้วอาหมอก็ปล่อยให้พี่แป้งไปนี่มันดึกแล้วนะคะ ฉันยืนมองจากตรงนี้นั่นไงแป้งอยากอยู่แบบว่าส่วนตัวบ้างฉันไม่อยากขัดใจเธอ เขาสบตาอาหมออย่างไม่ชอบใจนักหากแต่ก็กวาดสายตาไปที่สนามด้านข้างริมสระว่ายน้ำเห็นกริดาเดินไปมาอยู่ตรงนั้นท่าทางกำลังใช้ความคิดปัดทำท่าจะเดินไปหาพี่สาวทว่าเคลวินทวงไว้ อย่าเลยปัดแป้งอยากอยู่คนเดียวสักพักฉันจะเฝ้ามองเธอเองนายขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเถอะ ปัดมองว่าที่พี่เขยด้วยสายตาเย็นชาหากแต่ก็ไม่ขัดใจเขาหันตัวกลับขึ้นไปห้องพักของบ้านหลังใหญ่นี้เลือกห้องเดิมที่เคยมาพักครั้งก่อนๆนั่นอาบน้ำล้มตัวลงนอนอย่างเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยชายหนุ่มเอางานติดมาด้วยเขาคิดว่าจะจัดงานของมันพรุ่งนี้ ชายหนุ่มหลับลึกไปในที่สุดทั้งที่ในหัวของเขานั้นเต็มไปด้วยเรื่องให้คิดมากมายหลายเรื่องทีเดียวโดยเฉพาะเรื่องของปฏิมามันเหมือนขยะที่สูงในใจเขามาหลายปีแล้วปัดคิดในใจอย่างรำคาญอยู่ลึกๆที่เขากำจัดมันออกจากหัวไม่ได้เสียที เห็นรถจอดอยู่ใครมาล่ะคะอาหมอ หญิงสาวเดินกลับมาที่ห้องในเวลาเกือบค่อนคืน เคลวินนั่งอยู่ตรงระเบียงคอยทอดสายตามองร่างบางของหญิงสาวแทบทุก5 นาทีเลยก็ว่าได้ความคิดของเขาแล่นไปไกลทีเดียวแต่ชายหนุ่มกลับรั้งตัวคนถามให้เดินตามมาที่ห้องนอน ปัดท่าทางเขาเลิกงานแล้วมาเลยทั้งที่ว่าจะแวะหาคุณแพทก่อน นี่แปลว่าคุณแพทอะไรนี่เป็นญาติของพอลแมคคารีอีกคนเหรอคะแสดงว่าคุณแบมเธอก็เป็น ก็รู้จักแค่ผิวเผินนะแป้งกับคุณแบมอะไรนั่นรู้แค่ว่าเธอเป็นแค่เลขาของคุณแพทแล้วก็เป็นพี่ภรรยาของคุณแพทด้วย เคลวินเห็นคนรักของเขาเบิกตาโตเมื่อได้ยินอย่างนั้นจากปากชายหนุ่ม นี่แปลว่าคุณแบมเธอไม่ได้เป็นคู่รักของคุณแพทอะไรหรอกเหรอคะอาหมอ มันจะเป็นไปได้ไงคะในเมื่อคุณแบมเธอมีน้องสาวคนเดียว คือฉันหมายถึงวินดี้และที่พูดนี่แปลว่าวินดี้แย่งแฟนของพี่สาวเธอหรือไง ไม่ได้รู้จักวินดี้เป็นการส่วนตัวเคยเห็นแค่ในภาพการแต่งงานของคุณแพทเท่านั้น คุณแพทแบบว่าแต่งงานอย่างเร่งด่วนไปหน่อยวันแต่งงานก็บังเอิญว่าอากับแป้งมีปัญหากันเรื่องหมอละลิน เขาเว้นวรรคไว้เพื่อดูปฏิกิริยาของเธอต่อชื่อของบุคคลที่กล่าวถึงนั่นแต่ได้เห็นแค่ เรียวคิ้วสวยนั้นเลิกขึ้นมองเขาอย่างสงสัยแค่นั้นเอง ไม่มีอาการโกรธหรือแสดงความไม่พอใจเหมือนที่เคยเป็นทุกครั้งที่เขาเอ่ยถึงคนอื่นมันน่าแปลกที่กิริดาไม่แสดงอาการหึงหวงเขาเลยสักนิดผิดปกติหรืออาจจะเป็นเพราะความทรงจำของเธอที่ยังหลงลืมนั่นก็เป็นได้ แล้วยังไงต่อคะ ไม่รู้สิอาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภรรยาคุณแพทฆ่าตัวตายในวันแต่งงานนั่นส่วนอาก็แทบคลั่งที่แป้งประสบอุบัติเหตุ เรื่องเกิดในคืนเดียวกันจำได้ว่าวันนั้นอาเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็ได้เจอกับข่าวร้ายตอนนั้นอาคิดว่าตนเองต้องตายแน่ถ้าแป้งเป็นอะไรไป เขากอดร่างบางนั้นแนบเข้ากับอกแน่นเมื่อเล่าถึงความหลังที่ผ่านมาอย่างทรมานนั่น อาปล่อยให้ปัดต่อยไปตั้งหลายหมัดที่หน้าห้องฉุกเฉินนี่ถ้าหมอเคลวินแกลนไม่เก่งพอแล้วก็อาไม่แน่ใจว่าตัวเองจะอยู่ต่อได้อีกแล้วสภาพแป้งตอนนั้นเต็มไปด้วยเลือดพอๆกับปัด เขาเข้าไปลากเอาแป้งมาได้ก่อนที่รถจะระเบิดไม่อยากจะเชื่อเลยหมอละลินทำกับอาแบบนี้ได้ยังไงในเมื่อเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันมาตลอดเลยเธอใจร้ายมาก ชายหนุ่มรำพึงในท้ายประโยค ดันร่างบางนั้นขึ้นไปนอนบนเตียง ดึงผ้าห่มให้ถึงลำคอ ขณะที่ชายหนุ่มนั้นทรุดลงนั่งข้างๆ ทอดสายตามองหญิงสาวด้วยความรัก ก็มัวแต่โกรธที่แป้งเอาแต่ใจตนเองแบบนั้น ทั้งที่เราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว แค่คำพูดของผู้หญิงอื่นไม่กี่คำ ก็ทำให้แป้งขาดสติได้ ขับรถทั้งที่กำลังเมา ทำให้ตนเองต้องเจ็บแบบนี้ กิริดาเงียบไม่ตอบโต้ใดๆ ทีหลังอย่าทำอีกนะทูนหัว รับปากอาได้ไหม ว่าจะมีสติ ไม่หึงหวงงี่เง่าอะไรแบบนั้นอีก อาไม่รักใครอีกแล้ว อารักแป้งคนเดียวเข้าใจไหม เธอไม่ตอบได้แต่มองเขาตาปริบๆ แล้วก็ขอเหอะ เลิกคิดเรื่องความฝันนั่นจะได้ไหม เรามาพักผ่อนกันนะอาต้องการให้แป้งได้รีแลกซ์เต็มที่จะได้หายป่วย เรื่องความทรงจำอะไรนี่ ถ้าแป้งลืมมันหมด เราค่อยช่วยกันสร้างกันใหม่ ตกลงนะ หญิงสาวยิ้มกับคำพูดของเขา เคลวินเลื่อนตัวลงนอนข้างๆ กอดเอวบางไว้เบาๆ ก่อนจะปิดไฟหัวเตียง ปล่อยให้ความมืดเข้าครอบคลุมในที่สุด เขานอนกอดเธอมาตลอด 2-3 คืนแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนกิริดาจะไว้ใจเขามากขึ้น เธอยอมให้เขากอดโดยดี ทั้งยังชอบซุกอกกับแผ่นอกกว้างของเขาราวกับเด็กๆที่ขาดความอบอุ่น แต่นี่เป็นสัญญาณที่ดี เคลวินคิดในใจ ตื่นมาตอนเช้าวันนี้ เคลวินก็ต้องลืมตามาเจอกับสีหน้าเฉยชาของปัดแมคเคอรี่ที่ผลักประตูเข้ามาอย่างถือวิสาสะ พี่แป้งเป็นไงบ้างฮะอาหมอ 2-3 วันมานี้ ก็ดี ทานข้าวได้เยอะแล้ว แล้วก็ร่าเริงขึ้น ไม่ตื่นตกใจง่ายแบบก่อนนี้ มีฝันร้ายบ้างบางครั้ง เขาตอบชายหนุ่มเดินไปที่ระเบียงด้านข้าง ดึงม่านลูกไม้สีขาวนั้นให้เปิดออก ทอดสายตาไปยังชายหาด ผมให้แม่บ้านเตรียมมื้อเช้าไว้แล้วฮะ ลงไปทานมื้อเช้าด้วยกัน อีกสักพักผมจะทำงานต่อ แล้วนี่อาหมอให้พี่แป้งทานยาตามเวลาหรือเปล่า ความทรงจำกลับมาบ้างไหมครับ เคลวินผุดลุกนั่ง อดจะยิ้มขำไม่ได้ ที่เขากับปัดนั้นไม่ต้องชะตากันเลย นับตั้งแต่กิริดาประสบอุบัติเหตุคราวนั้น เด็กหนุ่มโทษว่าเป็นความผิดของเขา ที่ปล่อยให้หมอละรินกล้ามาตอแยกับพี่สาวเขา เรื่องนี้ทำให้ปัดไม่พอใจถึงกับบอกบิดาให้ยกเลิกการมั่นหมายนั่นเสีย แต่เคลวินจะยอมได้ยังไงล่ะ ฉันเป็นหมอนะปัด ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ฉันดูแลแป้งได้ ผมเชื่อตายล่ะ อย่างที่ผ่านมานั่นน่ะเหรอ ขอแค่อย่าให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอีกก็พอแล้ว อย่าลืมนะฮะ ผมมีพี่สาวแค่คนเดียว เขาเห็นหางตาของเด็กหนุ่มนั้นปลายตามองที่เขาอย่างไม่พอใจกับคำตอบ ทำให้เคลวินแค่ยักไหล่เขารู้จักอยู่กับหมอนี่มาแทบทั้งชีวิตปกติแล้วปัดนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดเฉลียวรู้จักรักษามารยาทแต่เรื่องของพี่สาวทำให้เขาขาดสตินี่สิดูเหมือนเขาจะกลายเป็นคนหงุดหงิดง่ายมากตั้งแต่นับเกิดเรื่องคราวนั้น เคลวินหันไปที่กิริดาที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยสภาพที่สดชื่นกว่าเดิมเธอตื่นเช้าอีกตามเคยนี่ก็ผิดปกติเหมือนกัน ปกติแล้วคุณหนูแมคคารีตื่นสายมากไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามไม่มีใครกล้าที่จะปลุกเธอด้วยซ้ำแม้แต่คนรับใช้ อ้าวปัดเมื่อคืนมาถึงกี่ทุ่มพี่เห็นแต่รถจอดอยู่ หญิงสาวถามเสียงใสพลางกวาดสายตามองสองหนุ่มที่สบตากันด้วยสัญญาณบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนัก เคลวินแค่ทำหน้าเฉยๆแต่ปัดนั้นสีหน้าท้าทายเต็มที ผมจะมาชวนไปทานมื้อเช้ามาเถอะฮะรีบตามมานะฮะอาหมอ น้องชายดึงแขนพี่สาวออกจากห้องอย่างไม่ใส่ใจอะไรอีกเขาสำทับกับเคลวินด้วยเสียงราบเรียบปล่อยให้เคลวินถอนหายใจออกมาหนักหน่วงเขาเข้าใจอารมณ์ของเด็กหนุ่มดีทีเดียวชายหนุ่มเลื่อนตัวจากเตียงนอนก่อนจะเหลือบตามองกระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงเขาดึงมันมามองอย่างตั้งใจอีกครั้ง รายชื่อที่อยู่บนแผ่นกระดาษนั้นหลายชื่อทำให้เคลวินต้องขมวดคิ้วมุ่นทีเดียวเขาเริ่มถูกความเคร่งเครียดเข้ามาในจิตใจอย่างช่วยไม่ได้ กิริดาจะไปรู้จักคนพวกนี้ได้อย่างไร ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเธอมีแค่สังคมของสาวๆที่ฟุ้งเฟ้อไปกับแฟชั่นกับความสวยงามนั่นหนำซ้ำยังผ่านการเรียนจบมาอย่างเฉียดฉิวแบบว่าทุลักทุเลสุดๆเลยก็ว่าได้หญิงสาวจะรู้จักนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงพวกนี้ได้อย่างไรกัน เคลวินเองแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับคนไข้ในโรงพยาบาลนั่นก็จริงแต่บางครั้งที่พอต้องการให้เขาไปช่วยในธุรกิจนั้นบางทีเขาก็จำเป็นต้องไปในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของแมคคารีเขาจำเป็นต้องรู้เรื่องธุรกิจของครอบครัวแมคคารีไปด้วย รายชื่อพวกนี้ชายหนุ่มอ่านภาษาอังกฤษที่กริดาจดลงบนนั้นหลายชื่อด้วยความกังวลอยู่ในใจแพทติน่าเกรเบลหรือคุณแพทที่เขารู้จักดีนั่นเขาเหมือนคนในครอบครัวแมคคารีอีกคนหนึ่งแต่ทำไมกริดาจำเขาไม่ได้ล่ะ เรื่องนี้เขาคงต้องใช้เวลาแต่อย่าหวังว่าคุณแพทจะมาแย่งเธอไปจากเขาล่ะชายหนุ่มคิดพลางสีหน้าแปลเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเขาอดคิดไปถึงอดีตที่ผ่านมานั้นไม่ได้ ชายหนุ่มร่างสูงรุ่นพี่ของเคลวินแค่3 ปีนั้นเขาเป็นทั้งเพื่อนและพี่ชายของเคลวินมาตลอดนับตั้งแต่เขาจำความได้เติบโตภายใต้ครอบครัวของแมคคารี พอเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพอลแมคคารีตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบ เขาก็มีเกรเบียลแพทินาเป็นต้นแบบ ชายหนุ่มร่างสูงผู้มีดวงตากลมกลิบทั้งหล่อเหลาและฉลาดหลักแหลม เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่อายุน้อยที่สุดของวงการเลยก็ว่าได้ พอมีแป้งหวานเพิ่มมาในครอบครัว พอก็เริ่มมีงานที่หนักขึ้นตามลำดับ เขามีธุรกิจที่ขยายไปทั่วโลก พร้อมกับแพทิน่านั้นเติบโตจนอยู่แถวหน้าของยุโรป ในช่วงที่เคลวินกำลังเรียนจบแพทย์ แพทิน่าก็กลับมาอยู่เมืองไทย ตอนนั้นนั่นเองที่แป้งหวานตามติดเขาเป็นตังเม ช่วงนั้นเคลวินก็ติดพันกับการทำงานที่เพิ่งเริ่มขึ้นนั่น เขาห่างเหินจากคู่หมั้นอยู่ระยะหนึ่ง แต่นี่ไม่สำคัญเท่ากับว่าแพทิน่านั้นกำลังปลูกต้นรักกับสาวที่เป็นอาจารย์สอนภาษาที่สถาบันแห่งหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้เคลวินรู้สึกโล่งใจที่แป้งหวานจะได้เลิกตามติดคุณแพทของเธอเสียที เคลวินเองไม่มีเวลาที่จะตามติดเธอได้ตลอดเวลา งานในห้องผ่าตัดนั้นมีแทบทุกวัน มันทำให้เขาแทบไม่มีเวลาพักผ่อน จนกระทั่งแป้งหวานเรียนจบ คุณแพทกำลังจะแต่งงาน เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ เขาเสียภรรยาไป ส่วนเคลวินต้องแทบคลั่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคู่หมั้น มันใช้เวลานานมากกว่าเขาจะทำใจยอมรับได้ว่ากิริดานั้นกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้ว เขาต้องกลายเป็นคนที่ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน จนต้องขอพักงานไปหลายเดือนทีเดียว สุดท้ายแล้วโชคก็เข้าข้างเขาจนได้ กิริดาฟื้นจากการนอนเป็นผักนั่น ในขณะที่คุณแพทต้องกลับมาอีกครั้งเพื่อทำบุญให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปในคืนแต่งงาน ข่าวที่โด่งดังที่สุดในรอบปีนั้นคงหนีไปไม่พ้นข่าวที่คุณแพทกลายเป็นผู้ต้องสงสัยฆาตกรรมภรรยาของตนเองในคืนแต่งงาน เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับภรรยาก่อนที่เธอจะตกลงไปจากตึกสูงในห้องแต่งตัว ก่อนงานฉลองสมรสจะเริ่มขึ้นในงานเลี้ยงภายในโรงแรมหรูแค่ไม่ถึง10นาที มันเป็น10นาทีที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง เกรเบลแพทิน่า ชายหนุ่มคิดเรื่องนี้จนแทบลืมเวลา เขาคงต้องลงไปทานมื้อเช้ากับแป้งหวานและ น้องชายของเธอ ชายหนุ่มวางกระดาษนั้นกลับเข้าที่เดิม บางทีเขาอาจจะทำเป็นลืมเรื่องนี้ไปสักพักจนกว่าเรื่องจะแต่งงาน เคลวินคิดในใจ พยายามสลัดความกังวลในหัวให้ออกไปให้หมด แต่มันได้ผลนิดหน่อยเอง อาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่ได้ เขาก็เดินออกจากห้องนอน พร้อมกับได้ยินเสียงรถที่กำลังแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ รถสปอร์ตหรู สีดำมันวับวาว จะเป็นของใครได้ล่ะ นอกจาก เขาเร่งฝีเท้าเพื่อไปห้องอาหาร เห็นกิริดากำลังนั่งอยู่กับน้องชาย มีแม่บ้านกำลังเสิร์ฟมื้อเช้า คงเป็นเมนูข้าวต้มที่ปัดชอบตามเคย เขาเห็นหญิงสาวก้มหน้าก้มตา คนข้าวต้มในชามอย่างไม่สนใจใคร เคลวินสาวเท้าเข้ามาใกล้หญิงสาวก่อนจะทรุดลงนั่งข้างๆปลายหางตามองเห็นร่างสูงของชายหนุ่มอีกคนกำลังก้าวเท้าเข้ามาในห้องอาหารแห่งนี้ ร่างสูงนั้นสวมแค่เสื้อยืดคอวีแขนยาวกับกางเกงขาสั้นแค่เข่า สีเทาผมยาวสีน้ำตาลอ่อนนั้นระปกดวงหน้าดุดุ มีหนวดเคราคลึ้มมองเห็นดวงหน้าเดิมแทบไม่เจอจะมีแค่ดวงตาคู่คมกริบที่มันแสดงเห็นความเจ็บปวดไม่ส่างซานั้นชัดเจน แต่จะว่าไปแล้วเคลวินเห็นแววตาแบบนี้มาหลายเดือนแล้วเขาจำได้แม่นทีเดียว อาแพทโทษทีนะฮะที่ผมไม่ได้โทรหา ป้าฮะเพิ่มข้าวต้มอีกหนึ่งที่ครับชามใหญ่นะ ปัดทักขึ้นเสียงอ่อนก่อนจะหันไปสั่งแม่บ้านเคลวินเงยหน้ามองคู่มั่นเขาเห็นเธอนั่งตัวแข็งทื่อไปแล้วยามนี้ในตาคู่นั้นเบิกโตริมฝีปากสั่นระริก แป้งหวาน ชายหนุ่มอุทานออกมาเสียงสั่นกระชับไหล่บางนั้นเขย่าเบาๆด้วยความตกใจมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะช็อกชายหนุ่มคิดพลางรั้งรากที่กำลังสั่นนั้นมากอดกระชับไว้แน่น ทุกอย่างโอเคแป้งใจเย็นๆที่รักหายใจลึกๆได้โปรด แป้งหวานอย่าทำแบบนี้นะ หายใจสิหายใจทุนหัว เขากระซิบเสียงต่ำกับแก้มนิ่มทั้งที่หัวใจตนเองก็เต้นระรัวไม่แพ้เธอเลยนี่สิ ใจเขาแทบจะขาดไปแล้ว โปรดติดตามบัวร้อนซ่อนรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติ๊กเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ